นี่นะครับ จะถ่ายไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ ที่เราแจ้งว่าเครื่องมัน เปลี่ยนแต่ฝาดึงนะครับ ตอนนี้มันหมุนไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยพยายามรื้อเช็คอยู่สปริงคลัตช์ก็ไม่ขาดนะครับ เอาฝาดึงใหม่จะมาใส่แล้วนะครับ แต่มันดึงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมเครื่องตัดหญ้ารุ่น260ของ Super Max นะครับ โอเค นี่นะครับไปเรามารื้อกัน นี่นะครับ ลูกไม่เบรกนะครับ ลูกไม่ติดนะครับ ก็คือสองทีไม่ขาดครับ แต่ลูกแหวนติดครับ แหวนเบรกนะ ช่างก็พูดให้สับสนเนาะ ก็คือน้ำมันมันเก่าแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆเนี่ย เห็นไหม น้ำมันมันเก่าเห็นไหมมันเหนียวครับ เนี่ย มันเลยมาเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยเห็นไหมครับ มันเลยทำให้แหวนติดเสื้อสูบติดลูกสูบติดคราบสองทีครับที่ผสมนะครับ มันเหนียวครับไม่ดิ้นเลยนะมันเลยทำให้ เสื้อสูบพวกนี้ไปไม่ได้นะครับเห็นไหมคราบเหนียวๆอันนี้ผมต้องเอากระดาษทรายเบอร์พันลูบนะครับลูบล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ อันนี้ดูนะ ครับ ถึงจะใส่ฝาดึงแล้วก็ เอาน้ำมันเช็คดูอีกทีนะครับ ก็มีแค่ล้างครับ แล้วก็เปลี่ยนปะเก็นนะ คาบูน่าจะไม่มีอะไรนะครับ เครื่องน่าจะใหม่ๆอยู่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้แนะนำว่าน้ำมันมันเก่ามากค้างถังอย่างเงี้ยให้เททิ้งผสมใหม่นะครับ เครื่องจะได้ติดง่ายนะ โอเคนะครับ พยายามตัดให้หมดน้ำมันนะ พวกเครื่องยนต์เล็กพวกนี้ครับ หมดน้ำมันแล้วก็หยอด2ทีครับ หยอด2ทีเข้าไปในช่องคาร์บูเรเตอร์ครับ ดึงๆสักนิดหน่อยแล้วก็จอดไว้ครับ นะ หยอดเข้าไปนิดนึง จะได้ไม่เป็นอาการแบบนี้นะครับ อันนี้สรุปอาการชัดเจนแล้วนะครับ ก็คือ2ทีมันเหนียวน้ำมันมันเก่าครับมันดูดเข้ามาในห้องเครื่อง แล้วมันทำให้ลูกแหวนติดนะครับ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ล้างอย่างเดียวนะ โอเคครับ แค่นี้ครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราล้างคราบเหนียวๆออกไปแล้วนะครับ เห็นไหม นะ เราก็จะทำการมาประกอบกลับนะครับ เสื้อสูบยี่ห้อนี้ค่อนข้างดีนะครับ ใช้ดีนะ ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ครับ ลูกสูบที่เคยเหนียวๆที่ติดที่ดึงไม่ไปนะครับ อันนี้เราล้างคร่าวๆแล้วนะ ประมาณนี้ นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามารอดูตอนประกอบเสร็จครับ นี่นะครับ ผมประกอบกลับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องนะครับ นี่เติมน้ำมันเข้าไปแล้วนะ เริ่มต้นเลยนะครับ แยกน้ำมันก่อนนะ แจ็คน้ำมันให้ไหลกลับสายก่อน โอเคน้ำมันมาแล้วครับ มาไม่เต็มที่ครับน่าจะผ้าปั๊มแข็งๆหรือเปล่าอันนี้เราลองก่อนนะ เพราะลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนแต่ฝาดึงแต่ลูกสูบมันเหนียวนะครับมันเก่านะ โอเค ประมาณนี้ครับ สวิตช์ไปด้านหน้าครับเอาโช้คขึ้นลองสตาร์ทดู ติดแล้วครับ ดับครับเอาใหม่ครับ ขึ้น ดับครับ น้ำมันไหลไม่ดีนะครับสังเกตดูหลอดแก้วตรงนี้นะ นี่ครับ มันไหลกลับไม่ค่อยดีนะเราบีบไปเรื่อยๆก่อน เผื่อมันจะดีขึ้นนะ อ่ะลองดู เอาลงครับ ดับครับ โอเค ลองปรับจูนก่อนนะครับก่อนจะรื้อคลายน้ำมันออกครึ่งรอบครับ เอาโช้คขึ้นสตาร์ท โช้คลง ติดอยู่ครับแต่ดับ โอเคลองอีกทีครับผม ใช้ได้แล้วครับปกติแล้ว โอเคครับเรียบร้อยแล้วจบงานหนึ่งเครื่องครับเดี๋ยวรอเครื่องที่2นะครับอยู่ข้างๆกันครับเดี๋ยวมาไล่ดูอาการต่อโอเคครับขอบคุณครับ